ราคาไทยมาแล้ว Moto e เจ็ด i Power ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้จอ หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลังคู่ ตัวเครื่องกันละอองน้ำ พร้อมแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ราคาไทยมาแล้ว Moto e เจ็ด i Power ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้จอ หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลังคู่ ตัวเครื่องกันละอองน้ำ พร้อมแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Motorola ประเทศไทย ก็ได้นำสมาร์ทโฟนราคาประหยัดอย่าง Moto e เจ็ด i Power เข้ามาวางจำหน่ายที่ไทยแล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ Moto e เจ็ด i Power มีหน้าจอแสดงผลแบบ Max Vision เอช ดี Plus ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ที่มีอัตราส่วนการแสดงผลแบบ ยี่สิบต่อเก้า บนดีไซน์ตัวเครื่องที่ได้รับการออกแบบให้ป้องกันละอองน้ำได้ครับ ในระดับ ไอ พี ห้าสิบสอง สามารถป้องกันตัวเครื่องจากน้ำที่ หกเปอร์เซ็นต์ หรือละอองฝนได้ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องบริเวณโลโก้ Motorola อีกด้วยครับ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า ให้แรมที่ สอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกความจุสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ Gold Edition ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ให้กล้องหลังคู่ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพหน้าชัดเบลอ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มีทั้งหมดสีเดียวคือ Tahiti Blue ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ ซึ่งทาง Motorola ระบุว่าสามารถใช้งานทั่วไปได้นานต่อเนื่องถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Moto e เจ็ด i Power วางจำหน่ายแล้วผ่านช่องทางออนไลน์ Shopee และ Lazada ครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดสักเครื่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ